สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าอดีตบิ๊กข่าวกรองข้องใจ ยุบกอรมนมีเป้าหมายแฝงอะไร เนื้อหาใจความนะครับนายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ครับโดยให้หัวข้อว่า กอรมนยุบทำไม เนื้อหาใจความเนี่ยนันทิวัฒน์บอกว่าอย่างนี้นะครับ นักการเมืองที่เสนอให้ยุบกอรมนแล้วอ้างว่าล้าสมัยไม่มีคอมมิวนิสต์แล้วหมดความจำเป็นแล้ว ผมต้องถามกลับนะครับว่าจะยุบไปทำไมล่ะครับ แม้ว่าจะไม่มีพรรคคอมมิวนิสต์แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยจะไม่มีปัญหาด้านความมั่นคงนะครับ ทุกวันนี้ประเทศไทยเราต้องเผชิญกับปัญหาความมั่นคง ต้องเผชิญกับภัยความมั่นคงในรูปแบบต่างๆเริ่มจากกลุ่มคนที่คบคิดกันล้มล้างสถาบัน ภัยคุกคามจากปัญหาไซเบอร์ ภัยบ่อนทำลายความมั่นคงภัยก่อการร้ายภัยสงครามในภูมิภาคซึ่งเริ่มเคาะประตูบ้านกันแล้วนะครับ กอรมนเนี่ยเป็นหน่วยงานเดียวในประเทศเท่านั้นแหละครับที่มีการบูรณาการทั้งในด้านข้อมูลและการปฏิบัติ เป็นหน่วยงานที่มีทั้งพลเรือนตำรวจทหารเป็นรูปแบบที่ตะวันตกต้องเลียนแบบไปตั้งเป็นกระทรวงความมั่นคงภายในหรือที่เรียกว่า Homeland Security รวมหน่วยงานหลายหน่วยเข้าด้วยกันตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจน้ำศุลกากรตม.เพื่อให้มีการบัญชาการสั่งการรวมศูนย์ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคนที่เสนอให้ยุบเนี่ย เขามีความหลังอะไรหรือเปล่า หรือว่าอยากจะเตะตัดขานายกรัฐมนตรีหรือเปล่าในฐานะที่นายกเนี่ยเป็นผอ.กอรมนโดยตำแหน่ง ตัดมือตัดตีนนายกในการควบคุมสั่งการการแก้ปัญหาความมั่นคงในประเทศ ประการสำคัญเนี่ยนะครับกอรมนเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีข้อมูลจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวเรียกว่าเป็น Big Data กำลังพล ไม่ได้มีแต่เฉพาะทหารเท่านั้นนะครับแต่มีพลเรือนแล้วก็ตำรวจทำงานร่วมกันด้วย ถ้าหากว่าไม่มีกอรมน งานด้านความมั่นคงต่างคนต่างทำเนี่ยอะไรที่มันเคยดีๆอยู่แล้วมันคงจะรวนหน้าดูนะครับถ้าหากว่าอยากจะเห็นความวุ่นวายอยากจะเห็นความไม่มั่นคงแปรปรวนยุบไปเลยครับ แล้วจะได้เห็นอะไรดีๆอีกเยอะเลยเมื่อยามที่บ้านเมืองเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาอยู่ดีๆเนี่ยอย่าไปเผาบ้านตัวเองเลยครับเหมือนกับปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นแหละครับยุบสอบต.และก็พตท.43แล้วอ้างว่าเหลือแต่โจร500แล้วเป็นยังไงล่ะครับ จังหวัดชายแดนภาคใต้วุ่นวายและก็หนักขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นี่แหละครับ